สิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เรื่องธรรมชาตินี้มันไม่ค่อยแน่นอน เราบ่นกันอยู่เมื่อก่อนว่า ฝนแล้ง ฝนแล้ง ไม่มีน้ำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แห้งไม่มีน้ำ พอเทเสียพักเดียว จมหายไปเลย ถึงหลังคาเลย ดูภาพข่าวโทรทัศน์ ฝนก็คงนึกว่ามันบ่นกันนักว่าไม่มีน้ำ กูเทไปเลย ล้นไปเลย จมกันไปเลย เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนกันไป นี่แหละ มันเรื่องของความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้พิจารณาไว้ว่า สิ่งทั้งหลายไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่ความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ นั่นเรื่องของธรรมชาติ ร่างกายของมนุษย์เราก็เหมือนกัน มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่จะอยู่นิ่งสักขณะเดียว อันนี้เป็นหลักธรรมะที่เราควรจะได้สนใจ ศึกษาพิจารณาเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องประเล้าประโลมใจ เวลาใดที่มีความทุกข์ มีความเดือดร้อนใจจากปัญหาอะไรต่างๆในชีวิต เช่นว่าเราต้องเสียสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ เป็นบุคคล เราก็นึกถึงกฎความไม่เที่ยงไว้ในใจว่า สิ่งทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้เอง เราหนีจากความเป็นจริงอย่างนี้ไปไม่ได้ เพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น
ก็พอจะผ่อนคลายความทุกข์ใจได้บ้าง
สิ่งทั้งหลายล้วนเป็นครู เป็นบทเรียนให้เราพิจารณาทั้งนั้น แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยเอาครูมาเป็นเครื่องเตือนใจ เราไม่ได้ฟังเสียงครู ไม่ได้ดูสิ่งนั้น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ เราจึงพบกับปัญหา คือความทุกข์ ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆ เพราะฉะนั้นขอให้ได้คิดว่า
ความทุกข์และความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อถึงคราวต้องจากไป เมื่อมีความตายเกิดขึ้นในครอบครัวใด ก็ย่อมจะเกิดความเศร้าโศก ความเสียใจบ้างเป็นธรรมดา เพราะว่าคนที่อยู่ด้วยกันนั้น อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ไม่ใช่อยู่ด้วยกันด้วยความเกลียด และเมื่อเรามีความรักกันก็ไม่อยากจะจากกัน ซึ่งความจริงถึงไม่อยากมันก็ต้องจากกันเป็นธรรมดา แต่ว่าวิสัยคนเรานั้นมักจะคิดไปในรูปอย่างนั้น คือ ไม่อยากจาก แต่ว่าเมื่อถึงคราวก็ต้องจากไป เช่น สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันด้วยความรัก บางทีภรรยาจากไปก่อน บางทีสามีจากไปก่อน เลือกไม่ได้ว่าใครจะไปก่อนไปหลัง หรือจะไปพร้อมกันก็ยังไม่ได้ ยังไม่เคยปรากฏว่าตายพร้อมกัน นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เช่น เกิดรถชนกันตายไปหมด อย่างนี้นานๆจะมีสักทีหนึ่ง ถ้าโดยธรรมดาก็พร้อมกันไม่ได้ การเกิดการตายเป็นสิ่งที่คู่กัน เมื่อมีเกิดมันก็มีตายมาแล้ว มีเกิดมีตายควบคู่กันเหมือนกับลูกฝาแฝด มันมาด้วยกัน มาด้วยกันตลอดเวลา เวลานี้เราทุกคนที่กำลังนั่งกันอยู่นี้ ก็กำลังเกิดอยู่แล้ว ก็กำลังตายอยู่เหมือนกัน เกิดตายอยู่ตลอดเวลาในระยะชีวิตของเรา แต่ว่ามันตายไม่หมด คือว่าตายแล้วมันก็มีเกิดต่อไปอีก เพราะยังมีสิ่งสืบต่อในร่างกาย ยังมีปัจจัยเครื่องสืบต่อ คล้ายกับตะเกียงที่ยังมีไส้ มีน้ำมัน มันก็ยังไม่ดับเด็ดขาด แต่ถ้าไส้หมด น้ำมันหมด หรือตะเกียงถูกเขาทุบแตก มันก็ต้องดับไป ไม่สามารถลุกเป็นเปลวไฟให้เราดูได้ต่อไปอีก ในชีวิตของคนเรานี้ก็เช่นเดียวกัน มันดับไม่หมด เพราะว่ามีสืบต่อ ยังมีธาตุที่เข้ามาปรุงแต่งร่างกายให้พอเป็นไปได้ แต่ถ้าร่างกายนี้มีโรคภัยไข้เจ็บรุนแรง ไม่สามารถจะปรุงแต่งต่อไปได้ ก็ต้องดับ เหมือนพ่อบ้านที่แตกดับไปนี้ ก็เพราะร่างกายเขาสู้ไม่ไหว โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน จึงต้องทิ้งภรรยา บุตร ธิดาไว้ข้างหลัง ให้อยู่ต่อสู้กับโลกต่อไป เรื่องคนตายแล้วนั้น เราไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าหมดภาระแล้ว หมดเรื่องที่จะต้องยุ่งแล้ว เรามาห่วงกับคนที่อยู่ต่อไปจะดีกว่า คนที่จากไปนั้น เขาถึงเวลาของเขาแล้ว เช่นว่ามีการตายเกิดขึ้นในครอบครัว ดังที่ปรากฏแก่ครอบครัวนี้ เราก็ควรจะคิดในแง่ธรรมะ อันเป็นเรื่องของความจริงที่ว่า คนที่จากไปนั้น เขาถึงเวลาของเขาแล้วที่จะต้องจากไป เพราะร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน คนเราเมื่อมีโรคเบียดเบียน ร่างกายมันต้านทานไม่ไหว มันสู้ไม่ไหวก็ต้องหมดลมหายใจ ต้องแตกต้องดับไปเป็นธรรมดา มีลูกมีหลาน มีเงินมีทอง มีพรรคมีพวก จะช่วยกันมาแบ่งก็ไม่ได้ มาช่วยสู้ก็ไม่ได้ พาหนีมันก็ไม่ได้ เพราะเรื่องความตายนั้นเราหนีไม่ได้ เราสู้ไม่ได้ เราจะทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เพราะเป็นสิ่งที่มาแล้วกับความเกิด การตอบแทนพระคุณของพ่อ ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต พวกเราทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพ คือ เป็นภรรยา เป็นบุตร เป็นธิดาของผู้ที่ถึงแก่กรรมบ้าง เป็นมิตรเป็นสหายกันบ้าง เนื่องจากมีการตายเกิดขึ้นในครอบครัว เรื่องความตายนี้เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
คนทุกคนที่เกิดมาแล้ว ก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น
บางคนตายเมื่อเป็นเด็ก บางคนตายเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนตายเมื่อเป็นผู้ใหญ่ บางคนตายด้วยความชรา บางคนตายที่บ้าน บางคนไปตายในป่าในทุ่ง บางคนก็ไปตายไกลด้วยเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องที่ทำให้ตายนั้นมันมีอยู่มาก
เราเลือกไม่ได้
เลือกเวลาก็ไม่ได้ เลือกสถานที่ก็ไม่ได้ เลือกรูปให้ตายก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้น และเป็นอยู่ตามกฎ ไม่มีใครจะหนีสิ่งเหล่านี้ไปได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจึงต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ความรักและอาลัยต่อกัน ในครอบครัวมีลูกมีหลาน พ่อแม่ก็นึกว่าลูกนี่คงจะไม่ตายไปก่อนเรา เพราะเราเกิดก่อนก็คงจะไปก่อน เราวางหลักเกณฑ์ไว้อย่างนั้น ธรรมชาติไม่ได้วางไว้อย่างนั้น แต่เราวางเอาไว้เอง นึกเอาเองว่าคนมาก่อนควรจะไปก่อน แต่ก็ไม่ได้ เพราะคนมาก่อนไปทีหลังก็มี คนมาทีหลังกลับไปก่อนก็มี เช่น ลูกตายก่อนพ่อแม่ก็มี หลานตายก่อนคุณตา คุณยาย คุณย่าก็มี อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไร ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ แต่ก็มีความเสียดายเสียใจ เป็นธรรมดาของชีวิต เพราะว่าเรายังมีความรักกัน ความอาลัยต่อกัน ไม่มีอะไรจะเป็นไปตามที่เราต้องการ อาลัยรักกันนั้น มันอาลัยรักกันในเรื่องอะไร ก็รักกันในเรื่องความดี คนเราถ้ามีความดีแล้ว ก็อยู่กัน ก็รักกัน ถ้าไม่ดีแล้วก็ไม่รักกัน ไม่ชอบกัน ไม่อยากจะอยู่ร่วมกัน แต่ถ้าดีทั้งสองฝ่าย ก็อยู่ร่วมกันด้วยความสุข ความสงบ แล้วก็ไม่อยากตายจากกันไป อยากจะอยู่ด้วยกันนานๆ ทุกคนต้องการเช่นนั้น แต่ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ได้ตามที่เราต้องการสักอย่างเดียว ขอให้คิดดูให้ดีว่า ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามที่เราต้องการ มันเป็นไปตามเรื่องของมันทั้งนั้น มันไม่ได้เป็นไปตามเรื่องของเรา เราจึงไม่ควรจะไปคิดว่า น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนี้ อันเป็นเหตุจะทำให้เราเกิดปัญหา คือความทุกข์ ความเดือดร้อนในชีวิตเปล่าๆ ผู้ยังอยู่ควรดำเนินชีวิตอย่างไร เราทั้งหลายที่จะอยู่กันต่อไปนี้ จะอยู่กันอย่างไร ควรจะทำอะไร ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ควรคิดกันต่อไป เรื่องนั้นตายก็ทำกันไปตามหน้าที่ เอามาสวดบำเพ็ญบุญกันไปตามเรื่อง ซึ่งในความจริงนั้น ก็ไม่ควรจะทำนานเกินไปหลายๆคืน เอาน้อยๆ สั้นๆ สามคืนนี้เรียกว่าพอดี จะเก็บก็ได้ จะเผาก็ได้ ความจริงแล้วก็ไม่น่าจะเก็บกันไว้ แต่ว่าคนชอบเก็บไว้ เก็บเอาไว้ให้มันหนัก เป็นภาระต่อไป ทำให้เป็นกังวลว่าต่อไปเรายังไม่ได้เผาศพ เตรียมที่จะทำศพต่อไป ที่ไม่ได้เผานี้ บางทีก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่พร้อม เช่นว่า ลูกเต้าไม่พร้อม ไปอยู่ไกลๆ ไปเรียนหนังสือ ไปทำงาน ยังไม่มาพร้อมจึงเก็บไว้ บางคนก็บอกว่าเงินไม่พอ เงินไม่พร้อม จะทำสักทีก็ต้องให้มันพอสมควร นี่ไม่น่าคิดเรื่องอย่างนั้น ถ้าคนไม่พร้อมนี่น่าจะเก็บไว้ แต่ถ้าเงินไม่พร้อมนี่ไม่น่า ไม่จำเป็นอะไร มีเงินเสียค่าเผาก็พอแล้ว ความจริงไม่ยากลำบาก เผาให้เสร็จ ให้หมดธุระไปตามหน้าที่ที่จะต้องทำ หรือฝังให้หมดหน้าที่ไปตามเรื่องตามราว ไม่ต้องมีอะไรมากเกินไป ให้มันสั้นๆ กระทัดรัด จะได้เกิดประโยชน์มาก
กตัญญูกตเวที คือการทำตามหน้าที่ คนที่ตายไปแล้วเขาก็หมดภาระหน้าที่ของเขาไป มันเหลืออยู่แต่ภาระของคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ที่จะต้องทำในฐานะเป็นบุตร เป็นธิดา ผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้า เมื่อคุณพ่อตายไป ลูกทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่ ตามประเพณีที่เคยกระทำกันมาแต่โบราณ แต่ประเพณีบางอย่าง ถ้ามันยืดยาดเกินไป เราตัดได้ เพราะประเพณีนั้นมนุษย์เป็นผู้ตั้งขึ้น เหมาะแก่คนสมัยหนึ่ง มาอีกสมัยหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ ไม่เสียหายอะไร แต่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้น ให้ได้ประโยชน์คุ้มค่ากับที่ปฏิบัติมานั้น เปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีขึ้น ก็ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลง